สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิว Channel ในคลิปแรกของช่องผม เอ่อ มาเที่ยวระยองครับ ก็ตอนนี้อยู่โรงแรม STAR HOTEL อยู่จังหวัดระยอง เอ่อเราจะพาไปทานข้าวเช้าครับ นี่คือตรงที่เอ่อเกาะแก้ว ตรงที่ร้านอาหารครับ มีอาหารมากมายเลย เราจะเข้าไปทานกันนะครับ ตัวอ่านี่ นี่คือไข่ที่เขาเก็บแล้ว ไม่ได้ไข่เรียบร้อย มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนผัก ผัก สลัดครีม น้ำสลัดครีม น้ำสลัดอะไรเนี่ยไม่รู้ แล้วก็ สลัดเต็มเลย โอเค นี่ก็เป็นโซนอาหารนะ น่าจะเป็นโซนอาหารนะ อืม อุ๊ย โอเค ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ดูวิว Channel มาถึง ตรงนี้แล้วนะครับ เอ่ออยากให้ วิว Channel ทำอะไรอีก ก็คอมเมนต์มานะครับ น้องวิวตอบตลอด ก็ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้วิว Channel ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ